ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้น ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะผมไปดูหลังบ้านมา ยังไม่กดติดตามกันเยอะมาก ขอบคุณครับ ตำนานจระเข้ยักษ์หรือจระเข้กินคนในบ้านเรานั้น มีมากมายหลายเรื่องราว แต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ และคนที่มีคาถาอาคม สามารถแปลงกลายเป็นจระเข้ได้ แล้วไปสร้างตำนานเป็นสตอรี่เรื่องราว เป็นสถานที่ต่างๆ น่าจะมีเรื่องนี้เรื่องเดียว คลิปนี้ Mystery จะมาเล่าให้ฟังกันครับ พญาท่าข้าม เป็นตำนานเรื่องราวที่เล่าสืบกันมานานว่า เมื่อครั้งปลายกรุงศรีอยุธยา ทหารพม่าเข้าตีกรุงศรีจนแตกพ่ายเสียกรุงไปในครั้งที่สองนั้น แม่ทัพในกองทั้งหลายก็ต่างซ่องสุมผู้คน รวมตัวแบ่งแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าหลายชุมนุม เช่นก๊กพญาฝาง ก๊กพระเจ้าตาก และอีกมากมาย ในสภาพที่บ้านเมืองแตกสาแหรกขาด บรรดาก๊กเหล่าต่างๆ ก็มีความคิดที่จะกู้บ้านเมืองกันทั้งนั้น หนึ่งในก๊กเหล่านั้น มีนายทหารผู้หนึ่งที่มีฝีมือดีเยี่ยม ทางด้านทางการรบและเวทมนต์คาถา มาตั้งหลักพำนักที่บริเวณเนินสูงของบ้านท่าข้าม จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือบริเวณควนท่าข้ามในปัจจุบัน ไพร่พลที่อพยพมามากมาย ต่างจัดหาเสบียงอาหารตั้งหลักแหล่ง ทำไร่ทำนา ก่อร่างสร้างตัวเป็นชุมชนขึ้นมา ขุนศึกท่านนี้มีตำแหน่งเป็นพระยา เมื่อมาอยู่ที่ท่าข้าม พญาขุนศึกผู้นี้จึงถูกเรียกว่าพญาท่าข้าม และได้จัดสร้างเครื่องรางของขลัง เป็นพระเนื้อดินเผา โดยเฉพาะพระยอดขุนพล เพื่อแจกจ่ายบำรุงขวัญ ให้กับไพร่พลในยามรบทัพจับศึก พระยาคนนี้มีวิชาอาคมแก่กล้า สามารถกลายร่างเป็นเสือหรือจระเข้ได้ และโดยความที่ต้องพลัดพรากจากภรรยาตอนกรุงแตก วันหนึ่งจึงมีความคิดว่าอยากกลายร่างเป็นจระเข้ลงสู่แม่น้ำตาปี เพื่อว่ายท่องเที่ยวไปตามสายแม่น้ำ จุดประสงค์ก็คืออยากได้หญิงงามมาเป็นคู่ใจ และก็สมใจพญาผู้นี้ เวลาว่ายน้ำไปที่ใด ก็มักได้หญิงงาม ตามเส้นทางที่ผ่านเป็นภรรยาเสมอ ภรรยาคนแรกของพญาท่าข้าม มีนามว่าแม่ยายถิน ซึ่งปัจจุบันเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในแถบนั้น มีศาลบูชาตั้งอยู่ที่ริมถนนตาปีเจริญ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า หลาแม่ยาย เชื่อกันว่าหากบนบานศาลกล่าวด้วยต้มเปียกสองคนหาม ซึ่งเป็นขนมที่ทำมาจากข้าวเจ้า นำมาต้มใส่น้ำตาลแล้วใช้สองคนยกมาถวายไม่ว่าขนมนั้นจะมีขนาดเท่าใดก็ตามจะประสบผลสำเร็จตามคำขอทุกรายส่วนภรรยาคนที่สองเป็นชาวเกาะหนอชาวบ้านจึงเรียกว่าแม่ยายเกาะหนอนอกจากนี้พญาท่าข้ามยังได้ภรรยาอีกหลายคนเรียกได้ว่าไปที่ไหนก็เก็บหมดทุกจังหวัดในภาคใต้จนกระทั่งมาถึงท่านนี้ที่เกิดเป็นตำนานเรื่องเล่าปาฏิหาริย์มากมายแม่ยายปากปันหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าแม่ศรีวันทองหรือแม่ศรีขวัญนางเป็นนางพญาจระเข้ซึ่งมีความงดงามมากด้วยมีผิวพรรณเหลืองเปล่งปลั่งประดุจทองชาวบ้านในสมัยโบราณต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าแม่ศรีวันทองนั้นไม่เคยทำร้ายหรือทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อชาวบ้านแต่อย่างใดเจ้าแม่ศรีวันทองนั้นมีคู่รักอยู่แล้วชื่อพญายอดน้ำซึ่งมีอาคมแก่กล้าสามารถแปลงร่างเป็นงูยักษ์ได้เหมือนกันเดิมทีอาศัยอยู่จังหวัดกระบี่แต่ได้มีการเดินทางลงมาที่จังหวัดสุราษฎร์เพื่อต้องการมาขอแต่งงานกับเจ้าแม่ศรีวันทองและได้มาเจอกับพญาท่าข้ามที่มาตกหลุมรักเจ้าแม่ศรีวันทองเช่นเดียวกันจึงเกิดศึกชิงนางระหว่างพญาท่าข้ามในร่างจระเข้กับพญายอดน้ำในร่างพญางูยักษ์ขึ้นต่อสู้กันอยู่หลายวันหลายคืนทำให้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเลือดของทั้งคู่นั้นแดงฉานไปทั่วทั้งบริเวณแม่น้ำตาปีแต่ในที่สุดพญายอดน้ำก็อ่อนแรงจนต้องล่าถอยกลับไปแล้วสายโลหิตแดงฉานที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ดังกล่าวก็ทำให้พื้นดินเปลี่ยนเป็นสีแดงชาวบ้านจึงเรียกขานต่อมาว่าบ้านย่านดินแดงหรืออำเภอพระแสงในปัจจุบันที่มาของคาถาอาคมของท่านนั้นชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งอดีตเป็นสถานที่ฝึกวิชาของพญาท่าข้ามและที่นั่นก็คือวัดเขาศรีวิชัยซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่มากเป็นแหล่งพบหลักฐานโบราณคดีหลายอย่างลักษณะเป็นเนินเขาสูงและติดแม่น้ำซึ่งค่อนข้างจะเข้ากับเรื่องราวของตำนานเลยทีเดียวแม้จะเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาแต่ปัจจุบันชาวพุนพินต่างก็เคารพศรัทธาในพญาท่าข้ามอย่างมากจนมีศาลบูชาถึงสองแห่งแห่งแรกนั้นตั้งอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำตาปีริมทางรถไฟข้างศาลเจ้าสุราษฎร์ซึ่งแต่ก่อนเป็นศาลไม้เล็กๆผุพังมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครทราบจนกระทั่งชาวจีนในตลาดท่าข้ามเข้ามาปรับปรุงศาลเจ้าที่เดิมที่ถูกทิ้งร้างไว้ใกล้ต้นโพ และปรับปรุงสร้างใหม่ให้สวยงามพร้อมทั้งสร้างรูปปั้นขึ้นมาเพื่อบูชาดังที่เห็นทุกวันนี้มีการเซ่นไหว้ทุกปีว่ากันว่าท่านยังเคยขึ้นมากายร่างเป็นคนขึ้นมาชมการละเล่นต่างๆที่ทางผู้ศรัทธานำมาถวายเช่นการรำโนราบางครั้งขณะทำพิธีก็จะมาเข้าร่างชาวบ้านคลานเป็นจระเข้ก็มีส่วนอีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดท่าข้ามติดอยู่กับแม่น้ำตาปีเช่นกันเรื่องราวความอาถรรพ์ที่เกี่ยวกับพญาท่าข้ามมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกิดเหตุรถแบ็คโฮพลิกคว่ำตกลงไปในคลองพุนพินริมตลิ่งท่าน้ำวัดบางใหญ่ขณะกำลังก่อสร้างเขื่อนซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ซึ่งหลังก่อนหน้านี้มีหลายบริษัทมารับงานก่อสร้างแต่ก็สร้างไม่สำเร็จคนขับรถแบ็คโฮเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าตนได้ตักหินขนาดใหญ่ถมลงในคลองแล้วกดหินให้แน่นจนไม่สามารถกดอัดได้จากนั้นช่วงสายๆมาทำงานต่อซึ่งระหว่างตักหินมาถมต่อปรากฏว่าจู่ๆดินบริเวณริมตลิ่งก็แยกออกตรงช่วงที่รถแบ็คโฮอยู่พอดีทำให้รถพลิกคว่ำตกลงไปในคลองอย่างรวดเร็วจนตัวเองเกือบเอาชีวิตไม่รอดต้องรีบตะเกียกตะกายออกมาว่ายน้ำขึ้นฝั่งเอาชีวิตรอดมาได้ที่ผมแปลกใจก็คือเมื่อวานนี้นำหินขนาดใหญ่น้ำหนักเป็นสิบตันมาถมบริเวณนั้นจำนวนมากจนเต็มตลิ่งแต่วันนี้หินที่ถมไปกลับหายไปไหนหมดผมก็ยังสงสัยอยู่เพราะหินแต่ละก้อนมีน้ำหนักมากนี่คือคำบอกเล่าของคนขับรถแบ็คโฮชาวบ้านเชื่อกันว่าบริเวณแถวนี้เป็นวังที่อยู่ของพญาท่าข้ามซึ่งหลังจากมีการสร้างสะพานขวางแม่น้ำตาปีแล้วพญาท่าข้ามท่านจึงอยู่ในเขตที่ตั้งวังของท่านคือบริเวณถ้ำใต้น้ำซึ่งอยู่บริเวณศาลพญาท่าข้ามริมทางรถไฟปัจจุบันว่ากันว่าถ้ำแห่งนี้ยาวหลายสิบกิโลเมตรเคยมีคนเอามะพร้าวทาสีแดงผูกติดกันแล้วโยนเข้าปากถ้ำปรากฏว่ามะพร้าวไปโผล่อีกที่หนึ่งคือที่บ้านเกาะหนอเขตอำเภอเมืองท่านเป็นจระเข้ที่เกิดจากวิชาอาคมจึงไม่ลอดสะพานไปอีกซีกหนึ่งของแม่น้ำที่สะพานทอดกั้นไว้ตำนานพญาท่าข้ามแห่งแม่น้ำตาปีนั้นอาจสะท้อนเรื่องราวอย่างหนึ่งถึงความชุกชุมของจระเข้น้ำจืดขนาดใหญ่ที่เคยอาศัยอยู่ในแม่น้ำตาปีมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาดังที่เคยมีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่ามักพบเห็นจระเข้ตัวเขื่องนอนอาบแดดเกยตื้นให้เห็นเป็นประจำจนคนเรือต้องใช้ไม้ไผ่เหลาเป็นซีกๆล้อมกั้นเรือเอาไว้เพื่อป้องกันตัวไม่ว่าจะยังไง ชาวบ้านท่าข้ามก็ยังมีความเชื่อว่าพระยาท่าข้ามคือผู้ที่คอยปกป้องคุ้มครองคนดี การบนบานศาลกล่าวคืออีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนเมืองนี้ อันเป็นที่พึ่งทางใจที่มีความผูกพันที่อยู่คู่กับแม่น้ำตาปีและชนชาวท่าข้ามตลอดนานเท่านาน